ชื่อผาอีตัวลิงชื่อ
ว่าเติมนะ
ประมาณนี้หมดเลย
มันเมียนนะโมเอานมปี ได้สามตัว เออ มีแต่ปลาหมอทั้งนั้นเลย
เอาเร็ว
นี่หมดเตือน ครับเจ้าตู้
ปลาหมอ
นึกว่าปลานิล
เอายกมาเพียง หมอนี่ ใหญ่ นี่ไอ้จอมนี่จอม
นี่แหละปลาหมอ
เก็บเพิ่ม
บอลกาทุกบังไปได้ได้ เออ ก็กันเนี่ยนะ ไปจี นี่เขาไอ้ลึกต่างสนายนุ่มมาได้เลย
ทางเองตัวน้ำมันอะตูละปี
เออ อันนี้ก็ดู
ทางตัวดา ดาโอ้ยอ่ะ
ทำนี่นะ 2 ตัวกิโล ปลาหมอ ยังไม่ใหญ่
เออ มูกระกันนี้พี่
เออ รุ่นเก่ารุ่นนี้พอทีโป้งหรือไอเย็น
ไอ้ก้อนนั้นตัวใหญ่ที่ตัวสุดท้ายได้เอาขึ้นมาล่ะ